สวัสดีค่ะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอ พระราชหัตถเลขาในรัชกาลที่ 5 ซึ่งทรงมีถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าชายบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิตให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ ฉบับที่ 1/62 โฮเตนโฮมันณเมืองบันดอง วันที่ 18 มิถุนายน รัตนโกสินทร์ศก 120 ถึงชายบริพัตรด้วยพ่อได้รับหนังสือลงวันที่ 14 เมษายน เรื่องตาปัสเก้อยากจะเข้ามาเมืองไทยนั้นแล้ว เห็นว่าถ้าจะให้เจ้าพูดอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดูไม่สู้ดี จึงได้จดหมายถึงพระยานนท์ให้คิดอ่านพูดจา ได้คัดสำเนาส่งมาในหนังสือนี้ด้วยแล้วแกก็คงจะไข่กบท้อง เพราะเหตุว่าหนังสือนั้นไม่ได้สอนแกโดยท่วนที เกณฑ์ให้แกนึกเอาเองบ้างตามชอบใจ การที่พ่อมาเที่ยวยาวาครั้งนี้ ต้นเหตุเกิดขึ้นด้วยกลัวอายุ 48 ซึ่งเป็นเขตอันหนึ่งของเจ้านาย และรู้สึกไม่ใคร่จะสบาย มีเดี๋ยวนี้เป็นหืดเกิดขึ้น กลัวว่าอยู่ในบางกอกเวลาต้นฤดูฝนจะเป็นหืดมากขึ้น อีกอย่างหนึ่ง กลัวลงรากมันจะมาฉวยเอาไปเสียอย่างเช่นท่านกลาง ในวงเล็บสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระจักรพรรดิพงศ์ จึงได้คิดออกมาเป็นอู่ทองหนีห่างอยู่สักหน่อย ดูก็ประหลาดเมื่อมาจนจะถึงสิงคโปร์หมาที่พ่อเลี้ยงมาจะว่ามันเมาคลื่นก็ไม่ได้เพราะมันก็เคยไปทะเล แต่กิริยาง่วงงึมงำเหมือนเมาคลื่น หน่อยหนึ่งก็ตาย ไม้เท้าที่ซื้อจากบาเดน ไม่น่าจะหัก เท้าลงไปทีเดียวแตกออกเป็นสี่ซีก ได้บ่นอยู่ว่าอะไรมาเสียของที่ใช้ติดตัว และสัตว์ที่เลี้ยงใกล้ตัวเช่นนี้ ทำให้รู้สึกขาดไปมาก มาถึงนี่ก็พอเกิดเรื่องลูกเอียดเล็ก วงเล็บสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนครราชสีมา เจ็บ อันที่จริงเจ็บมาแต่กลางทาง เมื่อก่อนถึงสิงคโปร์ครั้งหนึ่ง ไม่ได้ขึ้นเมืองนั้น ครั้งเมื่อมาถึงยาวาก็หาย ขึ้นมาอยู่บุยเตนซอก แม่เล็กพาไปเที่ยวที่สวน ถูกแดดในเวลาเช้า ครั้นเวลาเย็นไปถูกฝนอีก ไข้กลับ อาการก็คลายจนมาเมืองนี้เข้าใจว่าเป็นด้วยความประมาทมากกว่าอย่างอื่น ไม่มีใครที่จะคิดอ่านรักษาให้หายสนิท พ่อก็รู้แต่ว่าหายแล้วหายแล้ว จนคืนที่สามเวลาจวนรุ่งได้ยินเสียงรากและร้องมาก ก็ไม่มีใครตื่นอยู่กับแจ่ม ในวงเล็บเท้านารีวรคณารักษ์ พ่ออยู่ห้องคนละฟากได้ยินเสียงไปดูเรียกหมอก็ยังเห็นไม่เป็นไรกันอยู่นั้น ออกจะเห็นว่าเคยเป็นพ่อตื่นไปแต่ไม่ช้าก็เป็นความจริงคือประหลอดขึ้นถึง105ไม่ลดเลย หมอบลันดาและหมอของเราให้กินยาควินินถึงคราวละ10 เกรนก็ไม่ถอย ภายหลังได้ความว่าเป็นโรคไตพิการมีหอบมาก ได้ประชุมหมอใช้ถุงผ้าชุบน้ำห่อตัวแล้วเอาน้ำแข็งใส่ประหลอดจึงได้ลด หมอให้กินแต่น้ำนมก็ไม่ละลาย แน่นเฟ้อเป็นตะคริวชัก อาการมากตลอดวันยังค่ำยังรุ่ง จนได้ตระเตรียมการคลอดหมดแล้วทุกอย่างการที่กำหนดว่าจะตายนี้นับครั้งไม่ถ้วน ยิ่งวันที่31เดือนพฤษภาคมยิ่งเจ็บมาก หนักในวันนั้นพวกเราที่มาไม่ได้เป็นอันหลับอันนอนย่างกรายกัน20วันจึงได้เป็นอันพ้นจากอันตรายแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังลุกขึ้นไม่ได้คงจะเกือบอีกเดือนหนึ่งจึงจะกลับได้เงินที่เอามาใช้ก็หมดเที่ยวไหนก็ไม่ได้เที่ยวป่วยการเปล่าทั้งสิ้นนับว่าเป็นเคราะห์ร้ายทั้งเรื่อง ไม่มีความสนุกสบายอันใดเลยมีข้อที่จะระงับใจได้อย่างเดียว เพียงว่าถ้าอยู่บางกอกก็คงไม่หายเพราะเหตุด้วยหมอไทยก็ไม่มีอะไรจะรักษาหมอฝรั่งในบางกอกก็ไม่มีดีเหมือนที่นี่จึงนับเอาว่าเป็นการมาสะเดาะพระเคราะห์ต่างประเทศก็เป็นการดีอยู่ แต่ข้อซึ่งว่าเป็นไข้เพราะไตพิการนั้นกลับเป็นตรงกันข้ามคือกลายเป็นไตพิการเพราะจับไข้ประหลอดไม่ถอยเพราะเหตุที่ไม่มีไข่ขาวปรากฏอีกต่อไป พ่อตั้งหน้าคอยที่จะได้พบ เวลาก็จวนแล้วหวังว่าตาปัสเก้จะไม่คลั่งเหลือเกินไป จุฬาลงกรณ์ปร. สำเนาพระราชหัตถเลขา โฮเตนโฮมันนาเมืองบันดอง วันที่17มิถุนายน รัตนโกสินทร์ศก120ถึงพระยานนท์ด้วยได้รับหนังสือชายบริพัตรแจ้งว่าในการที่จะกลับเข้ามากรุงเทพมหานครครั้งนี้กัปตันปัสเก้อ้างว่าสวัสดิโสพลวงเล็บสมเด็จกรมพระสวัสดิวัฒนาวิสิทธิ์บอกไว้แต่ก่อนว่าเราจะเชิญให้เขาเข้ามาเที่ยวกรุงเทพมหานครสักครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เห็นว่าเป็นช่องเพราะเขาได้ทำราชการของไทยมาช้านาน ขอให้ชายบริพัตรขอเงินค่าเดินทางให้เข้ามาเที่ยวเมืองไทยสักครั้งหนึ่ง ชายบริพัตรได้ตอบว่า ในการที่เจ้านายลูกเธอเข้ามาเป็นครั้งเป็นคราวเช่นนี้ ไม่โปรดให้ผู้ใดที่ไม่ทรงคุ้นเคยด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะจะจัดการที่พักอะไรต่างๆยากนัก เขาว่าเขาเข้าใจแล้วจะขออยู่โฮเทล แต่ จะได้ไม่เป็นที่กีดขวางอย่างหนึ่งอย่างใด อีกประการหนึ่งก็รีบมารีบไปจะอยู่บางกอกไม่เกิน3 อาทิตย์ ชายบริพัตรจะพูดจาอันใดต่อไปไม่ได้เพราะเหตุว่าเขาไม่ได้พูดเป็นการปรึกษาเขาอ้างให้ขอพระบรมราชานุญาตทีเดียวดังนี้ จึงต้องจดหมายเข้ามา การที่ฝรั่งซึ่งเป็นผู้ปกครองเจ้านายจะเข้ามาพร้อมกันกับศิษย์ดังนี้เป็นการยากเพราะเหตุว่าคนไทยเราเป็นที่รังเกียจในการที่จะรับรองพร้อมกันกับเจ้านาย ถ้ามีการอันใดเป็นการต้อนรับซึ่งควรจะเป็นแต่เฉพาะในเชื้อวงศ์หรือในคนไทยด้วยกันจะไม่เชิญเขาด้วย ก็ดูไม่สมควร จะเชิญด้วยก็กีด ที่สุดจนแม่เชื้อแลพี่จะไปมาหาสู่กันก็คงไม่เป็นการสะดวกถึงว่าเขาจะยอมไม่เกี่ยวข้องอันใด ก็ยังมีข้อสำคัญซึ่งเป็นข้อรังเกียจแท้คือฝรั่งในเมืองไทยตั้งแต่ทูตและกงสุลเป็นต้นมักจะเป็นคนมีอัธยาศัยหยาบคายโดยถือว่าเมืองเราเลวกว่าเมืองเขา มีสัญญาที่เรายอมยกอำนาจชำระความให้เป็นต้นเหตุ มักจะกระด้างกระเดื่อง เข้ามาถึงเมืองไทยพวกนั้นก็เข้าชักนำให้ทำฤทธิ์ทำเดชไปต่างๆโดยจะไม่มีเหตุอันใดเลยความสนิทสนมและความนับถือกับลูกที่เคยมีมาแต่ก่อนก็คงจะต้องเปลี่ยนแปลงไปทั้งกัปตันปาสเก้จะเข้ามาครั้งนี้ ก็ไม่ได้มาในหน้าที่อย่างหนึ่งอย่างใดซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ลูกเป็นโดยสารมาเที่ยวแล้วก็จะกลับไปก่อน เราเป็นผู้เสียค่าเดินทางทั้งไปทั้งมาแล้วซ้ำจะเกิดโทษดังเช่นกล่าวมาแล้วข้างต้น จึงเห็นว่าควรจะป้องกันเสียอย่าให้เข้ามาได้นั้นเป็นการดี แต่การที่จะป้องกันดังนี้ จะให้ชายบริพัตรพูดเองเป็นการไม่สมควรจึงได้ตอบชายบริพัตรไปว่าเรื่องนี้ได้สั่งให้พระยานนท์พูดกับกัปตันปาสเก้แล้ว ในการที่จะพูดนั้นต้องระวังอย่าให้เป็นที่ร้าวรานกันขึ้นและอย่าพูดให้เห็นเป็นเราไม่กล้าที่จะให้เขาเข้ามา เพราะการภายในของเราสกปรกรุงรังอย่างไร ให้เป็นการที่เกิดความหมิ่นประมาทควรจะพูดให้เป็นทำนองว่าเราเห็นว่ากัปตันปัสเก้ได้เคยเป็นผู้ปกครองชายบริพัตรมาอยู่ในประเทศเยอรมันเมื่อเข้ามาถึงบางกอกจะไม่ให้มีอำนาจปกครองอย่างใดดูไม่สมควร ถ้าจะไม่ปกครองรักษาอย่างเช่นที่เป็นไปในประเทศยุโรป ก็เป็นการขัดข้องหลายอย่างซึ่งกลัวว่าจะจัดให้เรียบร้อยไม่ได้ ในเมืองไทยซึ่งราษฎรนับถือเจ้านายมากให้พระยานนท์คิดอ่านพูดจาโดยทำนองนี้หรือจะเห็นมีท่าทางที่จะควรพูดได้อย่างใดก็ให้คิดอ่านพูดจา อย่าให้กัปตันปัสเก้เข้ามาครั้งนี้ และอย่าให้เป็นที่ร้าวรานใด อันหนึ่งในการที่ชายบริพัตรจะเข้ามาครั้งนี้ให้พระยานนท์ปรึกษากับพระยาสุริยานุวัตรในวงเล็บเกิดบุญนาค คิดจัดการที่จะให้ได้เข้ามาตามกำหนดเป็นการสะดวกทุกอย่าง พระราชหัตถเลขาวันที่30กรกฎาคมรัตนโกสินทร์ศก120ถึงชายบริพัตร ด้วยพ่อมีความยินดีนักในการที่เจ้าไล่วิชาได้ คำสรรเสริญของ Emperor ในครั้งนี้นับว่าเป็นทุนอันวิเศษสำหรับตัวสืบไปภายหน้า การที่ได้รู้เหตุเรื่องนี้รู้จาก Emperor ก่อนที่รู้โทรเลขเจ้าที่ตั้งใจว่าจะให้รู้ก่อนนั้นการที่ตอบช้าไปเพราะเขาส่งตามไปยาวาเฉพาะเป็นเวลาเดินทางด้วย การที่ไม่ได้ขออนุญาตให้กลับในโทรเลขฉบับแรกเพราะยังไม่ได้รับของเจ้า แต่ได้นึกแล้วเห็นว่ามีเวลาถมไปดีใจกันเปล่าๆเสียก่อนดีกว่า แต่บัดนี้ได้มีไปและได้รับคำตอบดังสำเนาที่ส่งมาด้วยในซองนี้แล้ว การที่จะกลับมาถูกเวลาพ่อไม่อยู่นั้นได้คิดเห็นแล้วว่าเจ้าคงจะอยากตามขึ้นไปแต่คงจะไปไม่พ้นอ่างทองหรือกระไร ถึงเช่นนั้นก็คงยังดีกว่าที่ได้พบกันเร็วขึ้น การที่จะมานั้นได้มอบให้หน้าที่ทหารเป็นผู้จัดทั้งสิ้น เพราะกรมวังไว้ใจยากด้วยคนมักจะมีที่เป็นก๊กเป็นเหล่าจะหาความสุขไม่ได้ ท่านเล็ก ในวงเล็บสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดชคิดจะขึ้นไปกับพ่อแต่จิระ ในวงเล็บกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชเขามีธุระเรื่องเมียเขา วงเล็บ หม่อมเจ้าประวัติสวัสดีจิรประวัติ จึงจะเกณฑ์ให้เป็นผู้ดูการทั้งปวงทั่วไปในการที่จะรับเจ้ามาและการที่จะอยู่ในบางกอกเรือมหาจักรีจะออกไปรับที่สิงคโปร์คงมีพระราชวรินทรพระยามนตรีสุริวงศ์ ในหน้าที่ราชองครักษ์คนหนึ่งทหารเขาจะให้พระสรยุทธเป็นผู้ไปถ้าจำเป็นจะต้องมีกรมวังพระราชวรินทรเหยียดได้ อีกในหนึ่งเขาจะให้กลาง วงเล็บ เจ้าพระยาวงศานุประพัทธ์ หรือใครอีกออกไปด้วย ที่อยู่นั้นเป็นวังสรานรมผู้ที่จะรับใช้นั้นมหาดเล็กเวนศักดิ์ แต่การที่จะมีรับแขกเหลือไปมาจะใช้นายทหารทั้งนั้น เป็นที่ว่าเหมือนมาอยู่ในกองทหารและได้สั่งให้จัดเรือแจวไว้ เมื่อมาถึงจะควรขึ้นอยู่บกหรือจะลงเรือไปทีเดียวก็ตามแต่ใจถ้าขึ้นไป5 วันล่องก็คงวันเดียวหรือ2 วันเท่านั้น ค่ะคุณผู้ฟังคะ พระราชหัตถเลขาฉบับวันที่30กรกฎาคมรัตนโกสินทร์ศก120ยังไม่จบนะคะ คงจะต้องติดตามรับฟังในวันต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลาของเพลงรักรศ231ณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรีคลื่น AM 1593 กิโลเฮิรตซ์ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาโดยประมาณค่ะและย้อนหลังรับฟังได้ที่ www.amarinradio.com หรือเข้า facebook.com/amarinradio เพียงเท่านี้คุณผู้ฟังก็สามารถย้อนหลังรับฟังสารคดีอันทรงคุณค่านี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาอุดมสิริจากลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ